มีอะไรที่รู้สึกว่า แบบอยากทำอีกไหมหรือว่ายังอยากใช้ การทำงานตรงนี้ไปอยู่
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับ Monomax ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
ณวันนี้สำหรับผมนะถ้าทำให้ตัวเองผมว่าผมทำครบแล้วพี่เฟยพี่บรรจันทร์อยู่ตรงนี้มา10
เหรอ
ปีถ้าเอาเรื่องของประสบการณ์การดูบอลการได้เจอนักฟุตบอลได้เจอทีมที่เราชอบได้สัมผัสบรรยากาศฟุตบอลบอลโลกผมได้ไปดูมาแล้วนะชิงผมรู้สึกว่าเนี้ยถ้าหากว่าจะทำอะไรก็อยากทำให้เยาวชนก็คือเรื่องเด็กๆในประเทศเรา
อยากทำยังไง
มีโอกาสและก็คือเรื่องของการสร้างเวทีให้เขาได้แสดงความสามารถ
พื้นที่
ใช่เราสร้างเวทีให้เขาได้มาแสดงความสามารถฟุตบอลแล้วตัวเราเองนะวันนี้ทำงานมา10
อืม
ปี
อืม
ก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่สโมสรที่มันพอจะสร้างโอกาสให้เด็กได้อันนี้ก็พยายามจะมองในเรื่องของการสร้างเวทีให้เด็กเพื่อเอาตรงนี้ให้เป็นเวทีกับทีมชาติของเรา
ครับ
เล็งในการเปิดเวที บอลเด็กเยาวชนเด็กตั้งแต่ U19 และก็ U14
เออ เออ ให้พื้นที่เขา
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเราอาจจะเห็นบอลเดินสายแล้ววันนี้เต็มไปหมดเลยบอลนู่นบอลนี่บอลนั่นแต่ สิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้ศึกษาจริงคือถ้าเราจะปั้นเด็กให้เป็นทรัพยากรของชาติ
พูดกับเด็กๆหน่อยสมมติว่าเด็กๆที่นั่งดูอยู่คนที่พี่อยากจะสนับสนุนเขาเนี่ยเด็กๆที่รู้สึกว่ากูอยากจะเป็นนักฟุตบอลพี่จะแนะนำอะไรเขาดี
ก็ผมเห็นตัวอย่างมาเยอะมากพอสมควรนะครับจากการที่หนึ่งไปสัมภาษณ์ ได้ไปคุยกับโค้ชได้คุยกับคนที่เขาวางโปรแกรมแม้กระทั่งเรื่องของการอาหาร
อืม อืม
อยากจะบอกน้องๆรุ่นใหม่ได้ว่าถ้าวันนี้น้องๆตั้งใจจะเป็นนักฟุตบอลจริงๆระเบียบวินัยจะอยู่ที่หนึ่ง ระเบียบวินัยก่อนคือถ้าสมมุติว่าน้องๆบอกว่าผมอยากเป็นนักบอลเพราะว่าหญิงเยอะนี่สาวแม่งชอบ
เงินเยอะ
อันนั้นปลายทางละปลายทาง
อันนั้นมึงมองปลายทางมึงมองเป้าหมายเพราะว่าสุดท้ายถ้าหากว่าคุณ
นั่นของแถม
จะเล่นฟุตบอลผู้หญิงมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดดึงสมาธิที่ทำให้เราไม่ฝึกซ้อมสิ่งที่ทำให้คุณเป็นนักบอลได้ไปเรื่อยๆมันคือระเบียบวินัยและแรงจูงใจครับ
พูดง่ายๆเหมือนเวลาเราทำหุ่นอะไอ้ปั้นเวลาเราทำหุ่นรอบหนึ่งเราในฐานะแสดงอะ โหทำหุ่น4 เดือน วินัยโหดเพราะว่าเรามีเป้าหมายของเราเพราะเราจะทำให้ถึงตรงนี้ปุ้งเสร็จปุ๊บ ไม่ไหวเหนื่อย
แล้วนะพี่ปั้นหุ่นเล่นหนัง4 เดือนแต่นักฟุตบอลมันต้องปั้นตลอดเวลา
4 เดือน ใช่นั่นน่ะอันนั้นยาก
มันคือความยากที่สุด
ใช่
นั่นแหละยากจริงๆ 4 เดือนยังพี่รู้สึกว่าแบบ
ใช่ มันต้องคุมหุ่นทั้งปี
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด